กราบเรียนท่านรองผู้อำนวยการและคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พวกเรามีการแสดงที่น่าสนใจจะมานำเสนอค่ะ ขอเชิญพบกับศาสตราจารย์คุณัญญาหรือดรอาเจค่ะ เฮ้ยขนาดสตูผมยังหล่อเลยอะ
ไม่ทราบว่าท่านพูดเกาหลีได้ไหมคะ
พูดได้นิดหน่อยครับ
อย่างเช่นคำว่าพี่ชาย
โอปะ
อากาศร้อน
อบอะ
โครงไก่
อบโอบ
ลูกกบ
อบอบ
แฮะ มุกแม่นมากเลย อ่ะ งั้นเราเข้าเรื่องกันดีกว่า งั้นวันนี้ดรอาเจมีอะไรจะมานำเสนองั้นเหรอคะ
ผมมีสองการแสดงมานำเสนอครับหนึ่งคือฟองสบู่มือไฟและสองยาสีฟันช้างครับ
โอ้โห แค่ชื่อก็ดูน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ งั้นพวกเราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างเหรอคะ
เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทดลองที่หนึ่งเลยนะคะ โดยอย่างแรกที่เราต้องเตรียมคือ หนึ่ง ภาชนะสำหรับใส่น้ำ
ภาชนะสำหรับใส่น้
ชนะสำหรับใส่น้ำ
สอง น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานสาม
ำน้ำยาล้างจาน
ปืนไฟแช็ก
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 และอย่างที่สี่คือแก๊สบิวเทน หรือที่เราเรียกกันว่าแก๊สหุงต้มปตทนั่นแหละค่ะ
โดยขั้นแรกเราจะเติมน้ำใส่ลงในภาชนะ จากนั้นจึงเติมน้ำยาล้างจาน แล้วคนจนเกิดฟองค่ะ
เมื่อฟองฟูได้พอประมาณแล้ว เราจะเริ่มเติมแก๊สบิวเทนลงไป ให้ฟองฟูถึงขอบภาชนะ ให้ฟองฟูถึงขอบภาชนะ เนื่องจากแก๊สบิวเทนเป็นแก๊สที่ไวต่อไฟ ดังนั้นเมื่อเรานำเปลวไฟมาใกล้กับฟองที่เกิดจากแก๊สบิวเทน จะทำให้เกิดเปลวไฟขึ้นมาค่ะ แต่เราว่า
แม่ก็ดับเพลิงด้วย
แต่เราว่าแค่นี้ยังไม่น่าสนใจพอ ลองมาใส่มือกันเลยไหมคะทุกคน ลองมาใส่มือกันเลยไหมคะทุกคน
อะไรนะใส่มือเขายกมือค่ะ
อะไรนะคะ เอาเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
กรี๊ดเลยจ้าเออ
การที่เราจะทำอย่างนี้นะคะ เราจะต้องเอามือไปล้างกับน้ำยาล้างจาน เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นมาก่อนค่ะ จากนั้นก็ค่อยโกยฟองสบู่ขึ้นมา
อย่านะ อย่าทำอย่างนั้น โอ้โห เอาไหมคะ เอาไหมกลัวไหมคะ เด็กๆเอา
การทดลองนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตราย
คำเตือน
ขอให้นักเรียนทุกคนใช้จักรยานในการรับชมแล้วถ้าแล้วถ้าหากใครจะไปทำที่บ้านเนี่ย
เอ้ย
ขอให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ทุกคนนับสามนับหนึ่งถึงสามพร้อมกันค่ะ
นับหนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม เฮ้ย แค่นี้เราว่ามันยังไม่น่าท้าทายพอเลยอะเรามาใช้มือเปล่ากันดีไหม น่าสนใจดีนะ
มันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ
งั้นคนพูดก็ต้องมาทำด้วยกันนะจ้า
เอาแล้ว อันดับแรกใส่ถุงมือ
เช่นเคยนะคะ เราจะต้องเอามือเนี่ยไปล้างกับน้ำน้ำยาล้างจาน เพื่อผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นมา
ไปใช่
แล้วจากนั้นก็ค่อยโกยฟองขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะ
ใช้มือเปล่าก็ได้เหรอคะ น่ากลัวไหมกลัวไหมเด็กๆกลัวถ้าพร้อมแล้ว
ทุกคนพร้อมหรือยังคะ อะไรนะคะ นับหนึ่งถึงสามพร้อมกันค่ะ
นับหนึ่งสองสามวู้ วิทำได้ไงอ่ะ มือไฟอ่ะ กลัว น้องบอกว่ากลัว จับตาดูให้ดี
โหเมื่อกี้อะ fire fire มือเธอนะร้อนเป็นไฟอะรู้จักเรากลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่า เออเมื่อกี้ไฟลุกขึ้นที่ไหน เอาแล้วมันดับไปได้ยังไงคะเนี่ย มันดับไปได้ยังไง
ในเมื่อเราทำให้ทุกคนลองดูแล้ว อย่าบอกเลยนะคะมันไม่ร้อนเลย
จริงเหรอ
จริงค่ะ มีไอมีไอร้อนนิดหน่อย คือในที่นี้ก็คือ ขอเชิญอาสาสมัครค่ะ
โอ้โห โอ้ยไปแล้วเหรอยังไม่ได้เรียกเลย อ๋อไปเข้าห้องน้ำโทษทีครับหาคนใหม่ อาสาสมัครของเราครับ
อาสาสมัครใครอยากได้ใครอยากเป็นอาสาสมัครยกมือค่ะ
อนุญาตเชิญเรา
เอา โอ้โห
ขอเชิญตัวแทนครูมาด้วยหนึ่งคนนะคะ
ตัวแทนครูครับ
มีครูคนไหนสนใจบ้างไหมคะ
อ่า ครูจันเพญเอาครูจันเพญเลยลูก อ่า เอานั่งลงครับผม Fire Fire ตัวเธอเนี่ยร้อนเป็นไฟ อ่า Fire Fire ร้อนอย่างเธอนะมีมาให้ ตอนนี้นะครับ อาสาสมัครของเราก็คือท่านรองผู้อำนวยการ คุณครูจันเพญ มือเปล่าเลยนะครับมือเปล่าเดี๋ยวเตรียมหนึ่งหกหกเก้าด้วยครับหนึ่งหกหกเก้าครับ อ่า เอ้าก้นติดพื้นครับ พร้อมจะดูกันอีกครั้งหรือยัง ถ้าพร้อมจะดูอีกครั้งกรี๊ดให้กับตัวแทนอาสา โอ้โห เด็กๆลูกกลัวหรือเปล่า กลัวน้องอนุบาลบอกกลัวมาก มาแล้วอันเบิร์ตไอน์สไตน์ถึงกับกลัวใส่เสื้อกันฝนเลยทีเดียวเชียว อันเบิร์ตครับอันเบิร์ตระวังไฟลุกที่ผม มาแล้ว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 
ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเสียงขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
โอ้โห
ดังขึ้นอีกค่ะ
ล่าสุดอันเบิร์ดกลัวไฟลุกครับเอาหัวออกแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ว่ายังไงครับจังหวะนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังปรึกษากันอยู่เอาทำมือเป็นยังไง
เอามือจุ่ม เอามือล้างล้างเลยค่ะ
เอามือจุ่มเพื่อความ
จุ่มกับน้ำยาล้างจานนะคะ
จุ่มจืดเอ่อพี่อาเจครับ
เพื่อให้ผิวจะได้ชุ่มชื้นค่ะ
บังครับ พี่อาเจครับ อ่าครูจันเพญหน้าตาเหมือนตื่นตระหนกนิดนึงนะครับ ทำประกันชีวิตหรือยังครับทั้งสามท่าน อ่า ลองดูหน้าแบบเออนี่ท่านลองเริ่มคนแรกนะครับจุ่มไปทะลุไปยันนู่นเลยครับพื้นนะฮะ อ่า
ข้อมือเลยค่ะ
ลูบเข้าไปครับโอ้โหลูบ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 เยอะจังเลยลูบเยอะจังเลย อ่า เด็กๆจับตาดูดีๆการแสดงนี้ ต้องอยู่ใกล้ผู้ใหญ่นะคะเราไม่สามารถทำเองได้การแสดงนี้เป็นการแสดงวิทยาศาสตร์จะมีการทำให้เกิดไฟ ถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
หนึ่ง ลองลองสั่นแล้วครับลองสั่นแล้วครับหนึ่ง สองอันเดียวกันเดี๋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 ยวเดี๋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 ยวโอ้โห ไม่ไม่รอสัญญาณเลยอ๋ออ่ะอีกทีหนึ่งครับ อ่ะไหนอะไปไหนอะเอากลัวเหรอ ครูจันเพญครับมาเป็นกำลังใจให้เป็นกระมังใจให้กับครูจันเพญหน่อยฮะถ้าพร้อมแล้ว
เอาฟองใหญ่ๆนี่เลยค่ะ
เออเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะเรามานับพร้อมกัน
แบมือแบแบมืออย่า อย่ากุมค่ะ
แบมือแบมือก่อนแล้วยกกับพื้นเลย
เชิญด้านหน้าเชิญด้านหน้า ถ้าพร้อมแล้วเชิญด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าตรงนี้เอ อด้านหน้าตรงนี้เลย นับพร้อมกันนับหนึ่ง สอง สาม ขอเสียงปรบมือหน่อย เออไม่รู้ว่าเป็นยังไงไม่ค่อยตบปรบมือเลย ต่อมาครับอันเบิร์ดว่ายังไงครับอันเบิร์ดกลัวไหมหัวนะครับถอดหัวออกไปแล้วฮะ
มันร้อน ไอไอมันจะ ไอมันร้อนเกินไอมันร้อนเกิน
เออ อ๋อระวังไมค์ครูด้วยลูกเอ้ย ถือไมค์ครูดีๆครูนงนุชเชิญด้านหน้าครับไปไหนครับมาตรงนี้ครับมาตรงนี้
เชิญด้านหน้าเลยค่ะครูเชิญด้านหน้าเลยค่ะครู
ล่าสุดครูนงนุชไม่ไหวแล้ว
เชิญด้านหน้าเลย
นับพร้อมกันนับ หนึ่ง
สอง
โอ้ ยังไม่ทันไฟเลยสลัดเลย เออ ชุดการแสดงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ Fire
ต่อไปก็เป็นคราวของนักเรียนแล้วนะคะ
Dragon อ่า
เตรียมตัวมาด้วยพี่เข้า
ขอเชิญตัวแทนนักเรียนมาด้วยค่ะ
ทำเป็นคู่ก็ได้นะคะ
อ่าขอขอบคุณคณะ ตัวแทนผู้บริหารนะคะแล้วก็คณะครูที่ร่วมกิจกรรมนะคะต่อไปมาดูนักเรียนบ้างดีกว่า พร้อมกันเลยนะครับจุดพร้อมกันไปเลยนะครับเอานาฬิกาออกก่อนนะ อ่า Apple Watch ด้วย เก็บก่อนเก็บก่อน เอามาไว้ที่ครูลูก พร้อมจะชมกันหรือยัง หนึ่ง หนึ่ง สอง ว้าวล่าสุดมือไหม้ไปหมดแล้วครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับ Fire Dragon
อย่างแรกเลยเราจะต้องเตรียมขวดลูกชมพู่ไว้สำหรับใส่สารครับ โดยสารที่เราจะใช้คือ
นักวิทยาศาสตร์เอาน้ำมะนาวหน่อยไหมครับ
โพแทสเซียมไอโอไดด์
โพแทสเซียมไอโอไดด์
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซ
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซ
ด์
ด์
และอีกสามอย่างที่เราขาดไม่ได้คือ หนึ่ง น้ำร้อน
เอาคิดปากกาต้น
สอง สีผสมอาหาร
สีผสมอาหาร
โดยเราจะเทไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงในขวดลูกแชมพู หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ
วางไมค์ครูเบาๆหน่อยลูกใจครูจะขาดอยู่แล้วลูกเอ้ย เออ การแสดงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นการแสดงชุดยาสีฟันช้างเคยใช้กันหรือเปล่า เออปกติเราใช้ยาสีฟันอะไร คอลเกตโอ้โหโบราณมากเลย เขาใช้อันนี้หรอกจุฬาเฮิร์บ รู้จักปะ ไม่รู้จักโอ้โห
จากนั้นจึงเติมสีผสมอาหารเพื่อแต่งสีค
อ่า ตอนนี้นะครับได้ดูด ใส่เข้าไปในขวดชมพู่นะครับขวดทดลองรูปชมพู่หลังจากนั้นปิดหยดลงไปโอ้โหท่าทางเหมือนนักวิทยาศาสตร์ของจริงเลยครับเขาได้ซ้อมมาแบบโอ้โหเหมือนจริงๆครับ อ่า เออเออเออ
จากนั้นจึงเติมน้ำยาล้างจานเพื่อดับกลิ่นค่ะ
อ่า น้ำยาล้างจานนะครับเทลงไปเลยครับ พอหรือยังครับ ยังไม่พอครับเทไปไป โอ้โหวางแรงมากครับผม โอ้โหเกรงใจไมค์กูด้วยลงลำโพงกูจะแตกแล้ว
จากนั้นก็เขย่าให้เข้ากันเลยค่ะ
เอ้า shake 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 ปั๊บปั๊บ shake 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 ไอ้เฮ้ยเออเออโอ้โหน้องอนุบาลเขาแจ๋วจริงอันนั้นนะอันนั้น
ระหว่างนั้นเราจะมาละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์กับน้ำร้อนครับ
อ่าเด็กๆดูนะเด็กๆดูนะเมื่อกี้แค่ไหม้มือต่อไปไหม้ทั้งเรียนเตรียมวิ่งเลยนะเตรียมเลยนะดูดีๆจับตาดูดีๆอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตา อ่าดู ยาสีฟันช้างเขาทำอย่างไรดูนะคะ คนเข้าไปคนเข้าไปคนเข้าไปครับคนเข้าไป ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็คิดเหมือนกันว่าผลการทดลองนั้นจะออกมาตามที่หวังหรือเปล่านะฮะ ใจเขาหน้าตาเขาแลดูกังวลนะครับ เริ่มเลิกลักหันซ้ายหันขวาว่ายังไงครับ อ่ะคนเข้าไปคนเข้าไปคนเข้าไปสูดดมกลิ่นหน่อยเออมันใส่พอหรือยังอ๋อกลิ่นมาหึมเลย เขาเหมือนจะลืมอะไรบางอย่างน้ำปลาหน่อยไหมครับหรือว่าผงชูรสสักหนึ่งหยด เออตกลงเอาไงครูครูเอามาให้ผมหน่อย นักวิทยาศาสตร์นี้เป็นการฝึกมาในห้วงเวลาที่ยาวนานเป็นแสนพันปีนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ในความชำนาญก็ต้องมากกว่าหนึ่งแสนพันปีไปสู่ร้อยล้านปีของยานอวกาศ เชิญครับ
เมื่อสารละลายหมดแล้ว
โอ้โห
เราจะเทลงในขวดลูกชมพู่ครับ
ครับผม
ขั้นตอนนี้มีความร้อนเนื่องจากการทำปฏิกิริยา ดังนั้นเด็กๆขยับถอยห่างจากบริเวณหน้าเวทีด้วยนะคะ
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอานะเอาจะถอยถอยถอยเหรอ ถอยจริงเหรอครับ
ไม่ค่อยต้องถอยแล้วค่ะ
มันมันไม่มีที่แล้วครับผมผมต้องถอยไปอยู่หน้าโรงเรียนแล้วนะครับตอนนี้ ถ้างั้นเอาอย่างนี้ให้นักวิทยาศาสตร์ถอยไปข้างหลังแทนได้ไหมครับ <laughs> อย่าให้เด็กผมถอยเลยครับ พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ พร้อมหรือยังครับ นับพร้อมกันนับหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยปุ้งเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ทัน ลองเลย เฮ้ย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 จะปะจะปะจะเฮ้ยจะปะจะปะจะปะเฮ้ยจะปะจะปะจะปะเฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
ใกล้จบแล้วมั้งคะใกล้จบแล้ว
เอานั่งลง
ตื่นมากันเชียว
โอ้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 ไม่ไหวแล้ว สนุกกว่า Science show ก็คือเธอนี่แหละ ห้องครัวอะไรครับเนี่ยห้องครัวอะไรครับ ห้องครัวอะไรครับ ห้องครูอีฟรับรางวัลที่ผู้บริหารได้เลยครับโอ้โห
เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกไหม
สนุกไหม อ่ะ โอเคหนึ่งสองสาม สุดยอดขอเสียงปรบมือให้กับนักวิทยา